วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับ มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits และ map อื่นๆ อีกมากมายนะครับ รับกดเพชร All Star Tower Defense rate 8 และยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass EXP และอื่นๆ rate 8 ใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆ อีกมากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับ เพื่อแอดมินจะมีการลดราคาให้ด้วยนะ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเลยกิ๊ก เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox แบบ All Star Tower Defense นั่นเองนะฮะและในวันนี้นะครับผมจะมาทำการจัดทีมดาบพิฆาตอสูรในด่านดาบพิฆาตอสูรเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มาในทีมศึกรถไฟสู่นิรันดร์ปูนๆนะครับนี่เลยนะ ทุกอย่างวันนี้เราจะเป็นไยบะนะครับมีแค่อย่างเดียวนั่นก็คือไยบะไม่มีตัวตีบินครับผมก็เลยเอาโบลี่แล้วก็บูมาแปะไปด้วยนะครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับมันไม่มีอิโนสุเกะไงเราก็เลยไปได้แค่นี้ครับนี่คือทีมดาบพิฆาตอสูรนะครับที่อยู่ในภาคศึกรถไฟแห่งนิรันดร์นะครับทุกคนนั่นก็คือจะประกอบไปด้วยเซนิสึครับทันจิโร่เนซึโกะแล้วก็เคียวจูโร่นะครับเรนโกคุเคียวจูโร่นั่นเองหรือเคียวจูโร่เรนโกคุลืมชื่อโอเคนะครับแล้วก็จะมีเสาหลักเพลิงนะครับซึ่งจะมาแบกหรือเปล่านะแต่ว่าใน The Movie เสาหลักเพลิงเป็นตัวแบกนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าในเกมเนี่ยเสาหลักเพลิงจะเป็นตัวแบกได้หรือเปล่าหรือจะเป็นตัวถ่วงนะครับทุกคนโอเคแล้วครับทุกคนก่อนไปดูนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้นะครับตัว5ดาวเนี่ยเป็นตัวที่ผมยังไม่มีนะครับนี่ก็เพชรมันเยอะครับคือไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรแล้วครับทุกคนตอนนี้คือผมก็หาตัวสะสมแล้วครับตอนนี้คือตัวละครหลักๆ คือเราก็มีกันครบแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือตัวเนี้ยผมยังไม่มีนะครับผมก็เลยจะเปิดสะสมนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันครับทุกคนก่อนที่เราจะไปลงด่านเนื้อเรื่องกันเดี๋ยวเรามาดูกาชากันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยอิจิโกะใช่ไหมผมเรียกชื่อถูกป่าวะซึ่งเราจะได้ก่อนการันตีหรือเราจะได้การันตีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนไปคลิกแรกกันก่อนเลยจ้าป้าบ ก็โอ้โหเปิดมาก็4ดาวบ่งบอกถึงความดวงดีครับทุกคนเอาช้าจัดโอเคครับเปิดต่อครับอันนี้คือได้รับเพชรมาจากน้องนุนะครับได้ความอนุเคราะห์มาจากนุนะนุให้เพชรพี่มาพี่ก็เลยเอาไปกระจายนะครับเอาไปกระจายความเสี่ยงไงเปิดให้หมดนะครับมีอะไรตัวที่เรายังไม่มีเนี่ยเราเปิดให้หมดนะ ซึ่งถ้าเราเกลือนะครับเราก็ยังมีพวก3ดาว4ดาวที่แบบเราไม่ได้ใช้แล้วก็เอาไปอัพตัวละครนะครับทุกคนนี่นัดเสือโอ้โหรอบนี้ถือว่าไม่แย่มากนะเพราะว่ารู้สึกว่า4ดาวออกเยอะโอ้โหนัดสือตัวที่3แล้วแต่ว่า5ดาวออกมาก็ดีนะเพื่อนนะจะได้ไม่เปลืองเพชรเยอะนะครับโอเคแต่ว่า ใครที่แบบเพชรไม่พออะไรประมาณนี้นะครับก็ทักไปที่ Godzilla shop ได้นะทุกคนนะกดเพชร rate 8เองโคตรถูกเลยนะครับคุ้มมากด้วยนะโอเคระหว่างเปิดไปก็ขายของไปด้วยแล้วกันเนาะโอเครอบที่2จะเป็นยังไงย้อยนี่ได้มาจากจานฟ็อกเลยเราต้องใช้สูตรย้อยมารอบที่2ก็ยังเงียบอยู่โอ้โหขอสีลุ้งหน่อยเพื่อนสีลุ้งหน่อยจ้าโอ้ยทุกคนครับมันขนาดนี้แล้วอะครับทุกคนผมว่าสีลุ้งมันจะมาการันตีเลยหรือเปล่าวะเนี่ยเราต้องใช้สูตรแบบไม่หวังอะไรนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก่อนที่จะลุ้งมานะครับขอจากเพื่อนๆก่อนเลยแล้วกันคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งผ่านทางมาก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับโอเคไปต่อครับ ปืบ โอ้ย โอ้ยซาสึเกะเฮ้ยรอบนี้ทำไมสีแดงก็ไม่เจอเลยวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหซาสึเกะเยอะไปแล้วเพื่อน รอบเมื่อกี้เค็มปีเลย3รอบผ่านไปนะครับเราก็ยังเงียบอยู่ยังไม่เจอ5ดาวโอ้โหเต็มโอเคถ้าเต็มเดี๋ยวผมไปอัพตัวละครก่อนดีกว่าทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อัพเสาหลักเพลิงเลยนะครับเพื่อเตรียมตัวลงด่านเลยละกันนะโอเคอัพเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดกันต่อครับเอาละครับน่าจะรอบที่4นะครับจะมาหรือเปล่าอย่าให้ต้องเปลืองเพชรเยอะเด้อเพื่อนนะรีบๆมาเก็บเพชรไปเปิดตัวอื่นบ้างนะครับโอ้โหนิ่งจัดช่วงหลังนิ่งจัดระบนเยอะไงนัตสึมาเยอะโอเคมาแล้วมาเยอะๆก็ได้เพื่อนเอา4ดาวมาดีกว่าถ้างั้นมาไม่เอา3ดาวแล้วหรือไม่ก็เอา5ดาวมาเลยให้มันจบๆไปครับปิดจ็อบไปเลยก็ยิ่งดีนะเพื่อนนะโอ้โหเงียบจัดทุกคนยังไงโอ้โหอีกเช่นเคยแบ็คครับรอบที่4 4รอบผ่านไปไวเหมือนโกหกซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับตัวลุกไม่มาโอเคไปรอบที่5ครับโคตรจะเปลืองเพชรผมเปิดทำไมก็ไม่รู้นะถามว่าตัวนี้มันดีหรือเปล่าก็ไม่ดีครับไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะเปิดเล่นนะโอ้โห นารุ โซโลโซโลอึบปับโซโลโอ้ยเพื่อน5ดาวเถอะมันจะรอบการันตีแล้วผมดูทรงว่าผมน่าจะต้องรอบการันตีแล้วล่ะครับทุกคนนั่นไงเรียบร้อยรอบการันตีครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่า5ดาวเราจะมาตัวที่เท่าไหร่ครับมาถ้าการันตีมา2ตัวนี่คือมันจะเจ็บมากเลยนะ เจ็บใจมากเลย ป้าบ2ตัวผ่านไป3ตัวผ่านไป4ตัวผ่านไปก็ยังเป็น3ดาวอยู่5ตัวผ่านไปเอ้า6ตัวผ่านไปยังเฮ้ย7ตัวผ่านไปจานโอเค มาแล้วมากันสักทีนะครับกว่าจะมาแม่งล่อไป1การันตีเลยนะครับทุกคนโอ้โห 4,000 กว่าเพชรผมเหลือแค่ 1,900 ครับณตอนนี้บอกเลยว่าเปลืองเพชรมากๆเราไปลุยกันในด่านดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ปูนๆกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปโอเคละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านนะครับซึ่งผมจะบอกเลยว่าทีแรกอ่ะผมคิดว่าผมจะเอาไปผ่านในเรื่องเว้ยแต่ว่าพอเราไปลองจริงๆแม่ง เนื้อเรื่องโคตรยากเลยครับทุกคนยากมากนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะพาทีมนี้นะครับเพื่อไปผ่านด่านดาบพิฆาตอสูรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเรามาดูการลง Infinity Mode ดีกว่าว่าเราจะไปถึงได้ถึง wave เท่าไหร่กันนะซึ่งโบลี่เนี่ยนะครับผมก็จะวางไว้แบบแถวข้างหลังเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้โบลี่มันทำ damage ช่วยทีมดาบพิฆาตอสูรของเรานะโอเคแล้วครับทุกคนตัวแรกนะครับผมก็จะวางเป็นเซนิสึไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อดักตัวท้ายนะนี่คิดว่าเราน่าจะไหวอยู่นะชิวๆอยู่นะหรือเปล่าผมว่าเซนิสึมันเป็นตัวแบกต้นเกมได้นะทุกคนถ้าเกิดว่ามีสัก2ตัวอะไรเงี้ย เห็นไหม ยังชิวอยู่เดี๋ยวมาดูเลือดในพวกนี้ก่อนเฮ้ยเลือด46เอง เลือดไม่เยอะนะ50อะไรเงี้ย โดนเซนิสึตีคนละ2ทีก็ตายแล้วนะครับโอเคนะครับโอ้โห ดาบพิฆาตอสูรมีไททันด้วยหรือนี่ไททันบุกด่านดาบพิฆาตอสูรครับทุกคน นี่เฮ้ยเราก็ skip รัวๆครับตอนนี้เซนิสึบอกว่าไหวไหว ไหวลูกพี่ไหวกดมาเลยเอามารัวๆเลยผมไหวสบายมากแค่นี้นะครับผมก็เลยจัดให้จัดให้เซนิสึแกหน่อยละกันโอเคเดี๋ยวผมวางดักตรงนี้อีกดักตรงนี้น่าจะคุ้มที่สุดนะครับเดี๋ยวค่อยอัพบูมาต่อตอนนี้เรามีเซนิสึที่เป็นตัวต้นเกมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะวางพวกทันจิโร่ แล้วก็เนซึโกะไว้แถวข้างหน้าเลยนะเดี๋ยวรอมีตังก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เก็บตังกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเฮ้ยจริงๆมันแทบจะผ่านตัวแรกไม่ได้ด้วยซ้ำนะทุกคนเนี่ยดูดิมันผ่านเซนิสึตัวแรกยังไม่ได้เลยครับอุ้ยได้แล้วแต่ว่าพอมาเจอตัวที่2ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะผ่านไปได้แน่ๆนะโอ้ยเซนิสึเราจะตีไหวไหมหนอต้นเกมมันก็พอได้อยู่แหละแต่ว่าท้ายเกมจะเป็นไงเนี่ยเริ่มจะนัวแล้วครับทุกคนตอนนี้ถ้าจะมาสร้างเซนิสึ8ตัวผมว่ามันก็จะเปลืองตังค์เกินไปเพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะไหวหรือเปล่าไปเรื่อยๆตอนนี้ผมยังคิดว่ายังไหวอยู่นะรอตังค์เราก็ขึ้นบูมาเลยไหวเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย ไหวไหมวะ มันมีตัวที่ไม่โดนตีด้วยว่ะเริ่มแล้วเริ่มนัวแล้วเริ่มนัวแล้วทุกคน มีตัวที่วิ่งมาด้วยครับปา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 บ ยังไงก็ได้ตอนนี้เซนิสึคือเป็นตัวที่แบบเอาต้นเกมให้รอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราวางเนซึโกะได้อะไรเงี้ยวางทันจิโร่ได้ก็น่าจะสบายแล้วนะตอนนี้ความหวังเราก็อยู่ที่เซนิสึประมาณนี้เดี๋ยวผมวางทุกมุมเลยดีกว่ามันวางมุมแล้วมันเวล1ไงมันคุ้มครับคือถ้าวางแบบ วางตรงนี้มันยังไม่คุ้มเพราะว่าผมจะยังไม่อัพนะครับ ค่อยๆให้มันตอดๆไปซะก่อนนะตอนนี้โอ้โหเดี๋ยว ก่อนเพื่อน เดี๋ยวก่อนเพื่อน ตีช่วยกัน <laughs> ไม่ไหวว่ะไม่ไหวต้องมาตีช่วยกันครับแต่ถ้ายืน2ตัวอย่างเงี้ยคือแบบ มอนแทบจะผ่านไปไม่ได้เลยครับทุกคนแล้วก็เราต้องพยายามเก็บตังค์ไว้ด้วยนะตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ก่อนตีไปแล้วก็เก็บตังค์ไปตอนนี้เซนิสึ4ตัวก็รู้สึกว่ายังชิลอยู่นะครับน่าจะน่ากลัวครั้งเดียวก็คือตัวแอร์มานั่นแหละประมาณ wave 13 wave 14นะครับไม่มีใครผ่านได้ เหมือนแบบผู้คุมกฎนะครับ พวกแกห้ามผ่านฉันเข้าไปอะไรเงี้ยชิวๆเซนที่สื่อเวล1 4ตัวแม่งเอาอยู่ถึง wave 10เลยครับทุกคนถ้า8ตัวผมบอกเลยว่าโอ้โหเป็นประตูต้อนรับสู่นรกของมอนเลยทีเดียวพอตังเริ่มเยอะเดี๋ยวเราก็จะไปวางทันจิโร่ไว้ข้างหน้าละกันนะ นี่ผมจะรอข้างหน้าเลยป้าบเขาให้แล้วก็วืด แล้วก็ปรับลาสไปเลยครับเซนที่สื่อน่าจะเอาอยู่นะข้างหลังใช่ไหมนี่เราก็ตัดตอนครับตอนนี้คือจะเป็นทันจิโร่นะครับที่แบกอยู่นะ นี่แบกข้างหน้าไว้แล้ว ก็จะไม่ค่อยมีตัวที่ไปข้างหลังได้แล้วครับตอนนี้งั้นผมวางเซนิสึไว้อย่างนี้เลยแล้วกันมันก็คงไม่เปลืองตังค์เท่าไหร่หรอกมั้งเฮ้ย มันมีตัวแบบนี้ด้วยดีกว่าทุกคน นี่เราต้องอัพไว้สักตัวหนึ่งเผื่อมันเป็นตัวชื่อแดงนะครับมันจะไม่สามารถตีได้นะถ้าอยู่ขั้นแรกไหวอยู่ไหวอยู่ตอนนี้ไหวอยู่ยังชิวยังชิวเราก็วางตังไปเรื่อยๆครับนี่มอนเริ่มหมดแล้วมอนมาไม่ได้แล้วครับตอนนี้เพราะว่า ทันจิโร่เนี่ยดักไว้อยู่นะ โอเคผมก็เอาทันจิโร่มาดักไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อให้เซนจิสึมันทำงานง่ายครับทุกคน โอ้โห โอ้โหตีโดนวะนั่นน่ะตีโดนตัวแดงวะนั่นน่ะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ครับผ่านไปไม่ได้แน่ๆเหมือนจะวางมั่วหน่อยนะเราค่อยมาแบบจัดการนะครับจัดการอีกทีนึงตอนนี้เราก็วางไปซะก่อนนี่ เซนจิสึนี่ ท่าดีครับผมจะปกป้อง เนซึโกะจังเองนี่ไงนี่ถ้าปกป้องเนซึโกะจังชิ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 อ่ะรอดแล้วครับตอนนี้คือสบายและสบายหูสบายตาขึ้นเยอะครับเรามาดูกันว่าทีมดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟแห่งนิรันดร์ของเราจะไปถึงเว็บที่เท่าไหร่กันนะครับแน่เซนิสึก็ตีไปชิวๆแต่มันจะมีบางตัวนะที่แบบเซนิสึมันตีไม่ถึงครับเดี๋ยวผมจะวางโบลี่ไว้ข้างหลังนะครับเพื่อจัดการตัวแอร์นะครับทุกคนเพราะว่าตัวแอร์เริ่มมาแล้วประมาณนี้สัก2ตัวน่าจะเอาตัวแอร์อยู่แล้วแหละนะโอเคบูมาผมตันแล้วงั้นผมก็จะเริ่มไล่วางทันจิโร่เลยแล้วกันนะครับนี่เราต้องทำให้ทันจิโร่เนี่ยมันติดเลือดทุกทางนะครับทุกที่ทุกทาง ประมาณนี้ทุกคนปรับ last ไว้เลยนะครับโอ้ทำ damage 5วิผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวมันแบบตีไม่ทันแล้วก็ตรงนี้ครับทุกมุมครับ เราต้องวางไว้มุมแบบ3แยกนะครับทันจิโร่มันถึงจะตีได้แบบคุ้มที่สุดนะนี่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะวางเนซึโกะไว้ ตรงกลางนะครับโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็เรียกได้ว่าน่าจะวางทันจิโร่แทบจะทุกจุดแล้วนะครับก็คือติดเลือดไว้ทุกจุดแล้วนะ1 2 3อะไรเงี้ย4 5 6 7 8โอเคครบ8ตัวแล้วนะครับต่อจากนี้ผมก็จะทำการวางเนซึโกะจังครับซึ่งผมจะต้องวางตรงนี้ครับคือถ้าผมวางตรงเนี้ยเนซึโกะจังจะตีได้แบบดูดิทุกคน คือแบบครอบคลุมมากครับนี่ดูดิถ้ามันเดินมามอนเดินมาแถวนี้นะผมบอกเลยว่าโดนหมดนะครับนี่เลยนี่เลยนะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องวางเนซึโกะจังไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์ข้างหลังเป็นไงบ้างวะตอนนี้โอเค โบลี่ก็น่าจะเอาตัวแอร์อยู่สบายๆอยู่แล้วนะครับชิวๆไปเราก็มาสนใจข้างหน้าเราต่อนะครับวางเนซึโกะให้เสร็จสิ้นเลยดีกว่าตอนนี้ผมก็วางเนซึโกะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวเราก็ตีแบบชิวๆแล้วตอนนี้ไม่มีใครพ้นไปข้างหลังแล้วนอกจากตัวแอร์นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูช่วงที่มันกำลังแบบตึงๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนทุกคนก่อนอื่นนะครับเรามาจัดที่รอกันก่อนเลยดีกว่านะทุกคนผมต้องจัดการวางพวกนี้ใหม่ก่อนนะวางเซนิสึวางเสาหลักเพลิงใหม่ก่อนนะครับทุกคนคือเราต้องจัดไงเรามาจัดพื้นที่ดีๆดีกว่านะครับคือแถวเนี้ยผมจะให้เป็นที่ของเซนิสึนะที่เรามาวางข้างหลังก็คือเพราะว่าให้ตัววิ่งเนี่ยมันเลิกวิ่งก่อนนะครับทุกคนเราถึงจะตีได้คุ้มนะครับคือถ้าผมเอาพวกเซนิสึเนี่ยไปวางข้างหน้าอะไรเงี้ยมาวางแถวนี้นะครับตัววิ่งมันยังวิ่งไวอยู่เว้ยเราก็เลยตีมันไม่โดนโอเคเพราะงั้นผมก็จะวางเซนิสึไว้ข้างหลังครับประมาณนี้ละกันเน่ กองทัพเซนิสึพร้อม ต่อไปครับเราก็วางเสาหลักเพลิงครับทุกคนโอเคแล้วครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการวางเสาหลักเพลิงแล้วก็เซนิสึนะครับนี่ผมบอกเลยว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่วางเสาหลักเพลิงเป็นแบบอย่างนี้มาเลยนะครับแบบว่าเรียงมาอย่างนี้ให้สวยๆนะครับซึ่งเรามาดูตรงนี้ครับนี่มาดูวงเด็ เสาหลักเพลิงเห็นไหมถ้าเกิดเราวางตรงนี้ครับมันจะตีเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยทุกคนตีมาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ถึงตรงนี้ครับซึ่งถ้าเรามาวางยาวอย่างนี้อารมณ์มันจะประมาณนี้เว้ย อารมณ์มันจะแบบเส้นทางยาวอย่างนี้เฉยๆนะมันตีได้ไม่คุ้มเท่าวางอย่างนี้นะผมก็เลยเลือกวางอย่างนี้ครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ข้างหน้าบ้างดีกว่าสถานการณ์ข้างหน้าตอนนี้ก็ยังสบายสบายชิวๆครับเพราะว่าพี่ชายทำหน้าที่ติดเลือดน้องสาวก็ตีเดี๋ยวเราก็ไปดูช่วงที่ตึงๆเช่นเคยตรงนี้จริงๆแล้วไป skip ไปโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ที่ผ่านเรามาได้ก็คือตัวแอร์ไงเพราะว่าทีมเนี้ยอย่างที่บอกครับมันไม่มีตัวที่แบบเอาไว้ตีตัวแอร์นะครับซึ่งผมก็ทำการวางโบลี่ครับทุกคนผมก็เอาไว้แบบดักตัวแอร์เท่านั้นนะตอนนี้ความจริงถ้าผมเอามีฮอกมาเนี่ยอะไรอะไรจะดีกว่านี้ครับทุกคนเราจะไม่ต้องมาเสียวมากโอเคก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเอาละครับทุกคน wave 38นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้เริ่มหลุดแล้วนะครับเริ่มมาข้างหลังแล้วทุกคนนี่งานเริ่มยากแล้วนะครับแต่ว่าเรายังมีกองทัพข้างหลังอีกนะครับเพราะฉะนั้นยังไว้ใจได้อยู่ครับที่ wave 38โอ้โหผมบอกเลยเฮ้ยทีมนี้ได้ไกลว่ะได้ไกลกว่าที่คิดครับนี่พี่ชายติดเลือดน้องสาวก็ตีอะไรเงี้ยแต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือทันจิโร่มันตีช้าครับ5วิบางตัวที่มันวิ่งผ่านมาที่มันรอดไปได้เนี่ยผมคิดว่าเพราะมันไม่ติดเลือดครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมไม่บางตัวจริงที่มันไม่ติดเลือดมันก็เลยรอดไปได้นี่อย่างตัววิ่งเนี่ยโอ้โห มันควรจะโดนและมันควรจะแบบตายไปแล้วแต่มันดันไม่ตายเพราะมันไม่ติดเลือดนะครับโอเคละโอ้โห wave 40แล้วทุกคน wave 40นะครับยังไม่มีใครรอดไปจาก2พี่น้องนี้ได้ผมบอกเลย2พี่น้องนี้คือแบบคู่หูคู่นรกมากๆนะครับนี่ดูดิจะไม่มีใครผ่านไปได้เลยนัวๆบ้างอาจจะถึงแค่ตรงนี้ครับทุกคนเอ้ยตัววิ่งตัววิ่งปัญหาคือตัววิ่งไวเนี่ยบางทีมันติดเลือดไม่ถึงครับติดเลือดไม่ทันฝั่งนี้ก็ยังแบบนี่วงเนซุโกะยังอีกไกลครับเพราะงั้นขอแค่ติดเลือดแค่นั้นพอนะครับพวกนี้ก็เรียบร้อยแล้ว 9,000 เดี๋ยวดูเลือด 9,000 ติดเลือดปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวเนซุโกะทำ damage โอ้โหเรียบร้อยแตกเริ่มแล้ว 41 คือเริ่มแล้วเริ่มแบบมีตัวหลุดไปบางตัวแล้วครับตอนนี้เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มจริงแล้วเริ่มจริงแล้วมินาโตะอันนี้มันเป็นตัววิ่งไวนะครับมันก็เลยรอดไปได้ครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ มินาโตะมาเลือด 3,000 เดี๋ยวดูเจอเสาหลักเพลิงเข้าไปนี่ damage พันกว่าแล้วขนาดเวล37เองนะเนี่ยทุกคนไม่น่ารอด ใช่ไหมวงถึงไหน นี่เข้ามาในวงปุ๊บเรียบร้อย <laughs> นี่โอ้โหเจอปานเพลิงเข้าไปตีแค่3ตัวเองนะทุกคนนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อย นัวนัว เจอเสาหลักเพลิงนัวมินาโตะเรียบร้อยครับไม่รอดอุ้ยข้างหน้าเริ่มแบบเริ่มที่จะตึงมือแล้วครับทุกคนสองพี่น้องนี้เริ่มจะตึงมือและทำได้แค่ลด damage มานะครับแบบลดเลือดมาเพื่อให้ตัวข้างหลังตีโอเค wave 43เว้ยเริ่มนัวและเริ่มนัวและไททันก็ไม่รอดครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อไททัน60 เมตรครับ ปาบเฮ้ย ไม่เท่าไหร่วะ ไอพวกตัววิ่งช้าๆเนี่ยไม่เท่าไหร่สองพี่น้องนี่เก็บได้ครับปัญหาตอนนี้เรายังอยู่ที่ไอ้พวกตัววิ่งครับนี่พวกนี้ยังไหวอยู่เว้ย มาดูกันตัวแอร์เว้ยเลือดเท่าไหร่วะตัวแอร์ โอ้ตัวแอร์เลือด 40,000 ว่ะทุกคน ผมว่าเราจะแตกเพราะตัวแอร์นี่แหละ <laughs> จริง เพราะว่าตอนนี้โบลี่เราตีได้แค่นี้ครับทำ damage อาจจะได้แค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเป็นตัวแอร์ก็ได้นะที่เข้าไปได้อะที่เข้าบ้านเราได้อะทุกคนผมบอกเลยนะถ้ามีเออร์วินนะสบายมากเลยครับหุ้ยตัวแอร์มาแล้วผมว่าผมแตกแน่ ผมแตกเพราะตัวแอร์แน่ๆครับส่วนตัวพวกนี้มาดูกันว่าเสาหลักเพลิงกับเซนิสึเอาอยู่หรือเปล่านี่บูมปอมบูมปอมโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการไม่อยู่กับที่เลยเสาหลักเพลิงผมตอนนี้ไม่อยู่กับที่เลยครับนัวมากนัวมากโอ้โหโอ้โหโคตรนัวโอ้โหมันรอดไปได้เพื่อน เสาหลักเพลิงทำอะไรสักอย่างอุ้ยมันโดนติดไฟด้วยว่ะมาข้างหลังโดนโบลี่อีกเอ้าเวรกรรมกลายเป็นโบลี่ที่ทำ damage ช่วยครับ เป็นไง wave ไหนน่าจะ 4-5 ครับโอ้โหเรียบร้อยแตกว่ะชีตทีมนี้แตกที่ 4-5 ครับทุกคนโอ้โหแล้วเป็น 4-5 ที่แบบผมไม่ได้อัพตัวละครเยอะด้วยนะถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยนะทีมดาบพิฆาตอสูรก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าทีมจากเรื่องเนี้ยไม่รู้ว่า GM ชอบหรืออะไรไม่รู้นะแต่ว่าใช้ได้ดีมากๆเลยครับผมโคตรชอบทีมนี้เลยเพราะว่ามันไปได้ไกลมากผมว่าถ้าเล่นทีมอื่นอาจจะไปไม่ไกลเท่านี้ก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยมีเนซึโกะแบกครับมีเนซึโกะแบกจริงๆเราถึงไปถึงจุดนี้ได้ครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบทีมนี้หรือว่าชอบอุปกรณ์ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่า ตอนทำคลิปเนี่ยตอนนี้ใกล้จะถึง10,000 sub แล้วนะครับใครยังไม่กดก็กดให้ด้วยเด้อไปแล้ววันนี้เจอกัน